สวัสดีครับ วันนี้จะไปหาจูเนียร์ว่าจูเนียร์จะจำพ่อควานได้ไหม ไปดูนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งน้องจูเนียร์กันค่ะ ว่าจะจำพ่อจ๋าได้ไหม พ่อจ๋าเปลี่ยนไปจะเป็นยังไงนะคะ จะตกใจวิ่งหนีหรือว่ายังไงค่ะวันนี้ จะมาแกล้งน้องจูเนียร์กันว่าจำพ่อจ๋าได้ไหมดูค่ะ ตอนนี้ก็ยังเล่นๆอยู่ข้างหลังคนเดียวนะคะ โน่นค่ะ เล่นอยู่ตรงโน้นคนเดียว อ่ะ ไปละ ดูค่ะ จะจำพ่อจ๋าได้ไหมนะคะ อุ้ย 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 วิ่งหนีหรือเปล่า ลูกสาว เอาเอาเอา ดูจะวิ่งไปหาพ่อจ๋าไหมคะ ใครอะ ใครอะน้องจู เอา จู ใครอะ ดูค่ะไม่ไปเลย เอาใครอะ ดูค่ะ ดู ใครอะ ไหน ไปดูใกล้ๆสิ ลังเลอยู่ค่ะ ไม่ใช่พ่อจ๋าแน่ๆเลย <laughs> ไม่ใช่พ่อจ๋าแน่ๆเลย ดูค่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้เลย อ่ะ ยังไง ใช่พ่อจ๋าไหมจู ใช่พ่อจ๋าหรือเปล่า ดู อุ้ย อุ้ย อ่ะ ไม่ไปอีกกลัว พ่อจ๋าเปลี่ยนไป ไม่ใช่พ่อจ๋า อุ้ย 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 รับไม่ได้ รับได้หรือไม่ได้อะ ทำไงทีนี้
ดู
ดูค่ะ จะทำยังไง ใช่พ่อจ๋าไหมนั่น อ่ะ ดูสิ อุ้ย ใช่พ่อจ๋าไหม อ่ะ ไม่ใช่พ่อจ๋า ปีนหนีก่อน
จุ้ย
<laughs> อ้าว ดูค่ะ จะจำพ่อได้ไหม
โอ้ย เฮ้ย
อุ้ย
แม่นบ่
ใช่ไหมอ่ะ
ผู้ใดนี่
ยังแรงเลอยู่
ไป ไปหูบ่
ดูค่ะ
ฮะ
ใช่พ่อจ๋าไหม
แม่นบ่คันแม่นก็นำมา
ดู เดินตามใครไปนั่นฮะ ไม่ใช่ได้นั่น สาวกระโปรงเหียนไม่ใช่พ่อจ๋าได้นั่น ดูตามไปละ
อีกตรง
อ้าว
มาไหม
สาวเสื้อสีชมพูพาไปไหนวิ่งหนีเลยจู
เฮ้ย เฮ้ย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 แมวพงมาแล้ว แมวพงเด่น แมวพง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็วมานี่มานี่ วิ่งหนีเลย
แมวพงเด้อ
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
เฮ้ย
เอาทำไง ดู จำพ่อจ๋าได้ วิ่งตามแล้วค่ะมานี่แล้ว เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยแมวพงแมวพงแมวพง
พอแล้ว เอาเอา โอ้ยโอ้ย ดู
สวัสดีครับ
พี่บ๊อบขำใหญ่เลย
สวัสดีครับ
มานี่แล้วมานั่งนี่แล้ว โอ้ยวิ่งตามพ่อจ๋าแล้ว
โอ้ย
มานี่มานี่
โอ้ยจับพ่อเดี๋ยวปุ้ยจับปูได้บ่จับปูได้บ่ จำได้บ่ ฮะ มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
จำได้อยู่ดิ
พ่อจ๋าเปลี่ยนไป
โอ้ย
โอ้ย ถือขาหลังน้องจูแล้ว
มานี่นะ นี่
ดู
มานี่ไป
พ่อจ๋าเปลี่ยนไปใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไหนดมดูซิใช่พ่อจ๋าไหม
แล้วมึง มันปูบ่ มันปูจ๋าบ่
ใช่พ่อจ๋าไหม
โอ้ยไม่เฮ้ยไม่อุ้ย ไม่อุ้ย
ดู
โอ้ย
โอ้ย
อืม
พ่อจ๋าเปลี่ยนไป
มึงเบิ่ง มึงเบิ่งมึงมาเฟียปุ่นปุ่น ปุ่น ปุ่น อ่ะนอนลงไป นอน นอนไปแล้วเหยียบเอวให้
<laughs> กระโปรงพ่อจ๋าเซ็กซี่มากค่ะ อ่ะโพสท่าสวยๆหน่อยเร็ว อ่ะยิ้ม <laughs> คิกขุอโนเนะด้วยชูสองนิ้วด้วย <laughs> โอ้ยจะแต่งตัวยังไงแบบไหนก็จำพ่อจ๋าได้เหมือนเดิมค่ะ อาจจะตกใจเล็กๆน้อยๆนะคะวิ่งหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกใจวิ่งหนี
ตกใจพี่ยอง วิ่งหนีพี่ยอง
แป๊บหนึ่ง
ไปก่อนไปก่อน
ดูดู
ไปออกเดทในป่าดีกว่า ไปก่อน
จะไปเดทในป่าอะ
ไปก่อน ไป เที่ยวห้างป่าดีกว่าเว้ย ไปเลยหมีไป ไปพี่ไปสองคน Let's go ไปไป
ดู ยังลังเลวิ่งหนี อุ้ยอุ้ย
มาละ
ยังลังเลอยู่ใช่พ่อจ๋าจริงไหมเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
อุ้ย เอ้าเอ้า
มาหาอ้อเร็ว
อุ้ยไม่ใช่
มาเร็ว
ไม่ใช่ดู
ตรงนี้
มานี่ มานี่ลงมานี่ลงมานี่ มานี่เร็ว
ดู
มานี่ไป
ยังลังเลอีก
ไปไปโพไปเอามา
ใช่พ่อจ๋าเหรอจู
ไม่มีแมวหรอกมานี่เร็ว อุ้ยแมวหรอกมาเร็ว
ไม่ได้กลัวแมว
ไม่เอามี
กลัวเสื้อสีชมพูพ่อจ๋าน่ะ โอ้ยดูค่ะ อุ้ยอุ้ย
ไปเอาแลนนี้ก่อนเอาแลนนี้ก่อน แลนนี้ก่อนเลย
เอาเอา ว้าย เอาเอาดูไปละ ไปละ ดู
โอ้ยแลนนี้ก่อนเลย
โอ้ย
โอ้ยไม่ไม่ไม่มีไป มาพ่อไปมีไหม ดู มาพ่อไปไหม ไม่ไม่โอ้ยเลยโอ้ยเลย คนเกลียด คนพูดพูดมันเกลียด
โกรธให้พ่อจ๋าพ่อจ๋าวิ่งหนี
โอ้ ยเลยเลยโอ้ยเลย
อาหารมานี่นะ
ไม่ได้เกลียดนะ
หันหน้าช่วยๆกันแล้ว
อืม อืม
ดูดู
อืม เฮ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรับไม่ได้เหรอ
โอ้ยเลย
ใช่พ่อจ๋าจริงไหมเนี่ย
โอ้ย อืมโอ้ยอ๋อดี นักจูคนเดียวเลยดิ นักจูคนเดียวเพียง อืม นักจูคนเดียวเพียงเลย อืม
ยิ้มแล้วอุ้ยอุ้ยดู
โอ้ย
ยังทำใจอยู่ อ่ะโอบกอดพะเน่เฮ็ดมืออ่อนพะเน่
โอ้โอ้โอ้ โอ้
อุ้ยไม่ใช่ดูยังรับไม่ได้เอา
โอ้ โอ้ โอ้สุดละ
รับไม่ได้เป็นลมเป็นลมไปแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ยเลย
พ่อจ๋าเปลี่ยนไป เป็นลมเลยอาหารมานี่นะ
โอ้ นั่ง
ดูโอ้ยพ่อจ๋าเปลี่ยนไปเป็นลมเลยค่ะ
โอ้ยเลยไม่เอ้ย
ดู โอ้ยอย่าจี้หายวะ มานี่แล้ว <laughs> โอ้ย
เฮ้ย
ดูดูยังงงงอยู่
จู สัวพอแต่งตัวแน่นี่ตลอดนี่จูสิจูสิจูจูสิมักบ่ ฮะ บ่มัก ใส่หัวเห็นไหมเมื่อกี้ใส่หัว จูบ่มักบ่ บ่มักแม่นบ่
จูมากอยู่เออเออตบด้วยหางเลย
โอ้ยโอ้ มักบ่พอใส่เสื้อผ้าในมักบ่ มักอยู่บ่ หืม มักบ่ มักบ่ หืม มักอยู่บ่ อืมอืม เอ้ย
ดูดู
ไปไหนอ่ะ
ไปทำใจก่อน โอ้ย พ่อจ๋าเปลี่ยนไป เฮ้ยน้องจูไปทำใจก่อนค่ะ
โอ้ย
โอ้ยกลับมาใหม่อีกอะเอาให้มันแน่ๆมันจริงไหม โอ้ยจริงไหมคะ
นี่
โอ้ย
ดีเนี่ย
โอ้ย
อืม
ดูดู
ไหน นี่เลย หมื่นลี้พันลี้
ดู
หมื่นลี้พันลี้
อ่ะโพสสวยๆให้น้องจูดูหน่อยเป็นแบบอย่างให้ดูหน่อย
หมื่นลี้พันลี้
โพสสวยๆก่อน เร็วๆอ่ะ
ดูนี่นี่ดูนี่นี่
พ่อจ๋าเป็นทุกอย่างให้แล้ว
อ่ะ ดูมาพี่
อุ้ยอุ้ย <laughs> พูดคิกขุก่อน
โอ้ยเลยเฮ้ยมานี่มันมันยืนนี่ไหมมายืนนี่ไหมมาพี่ มันยืนนี่ไหม มานี่มา อืมอืมอืม
ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นไปเสียงอืม อืม อืม มันสีลมใส่ต่อนะ อืม โอ้ยโอ้ย
ดูดู งอนให้พ่อจ๋าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไปคนเด้อทำบอกมาไปก่อนนะไปก่อนเด้อ ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ อยู่นิ่งมานี่แถวตรงก่อนมาพี่
โอ้ยโอ้ยดู
มาดิมา
ดู
โอ้ยเลยเฮ้ย ไปหาแม่ท่านว่าไปหาแม่ท่านว่ามา หาแม่ท่านว่าอีกเว้ย
มาเร็ว มาเร็ว มานี่เร็ว ดูเดินตามละ มาทางนี้ ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
แม่บูบูเอาบูบู โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ยังจำพ่อจ๋าได้เหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยเฮ้ย
แล้วลากันไป โอ้ยแม่ขวัญพูดผิด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ